สวัสดีครับ วันนี้จารย์แซบมาอยู่วันปล่อยเสือครับ มวกเหล็กนะครับ ก็พาเด็กนักเรียนมาเล่นดนตรีเสร็จแล้วครับ อยู่ที่เวทีเสือเล่นเปล่านะครับ นะเดี๋ยวพาดูบริเวณรอบๆนี่ดูที่มีอะไรกันบ้าง อ่านี่นี่เขาดูว่ามีศิลปินอะไรบ้างนะครับ มีละมีกี่เวทีเนี่ยอ่าก็ไล่ไปตามเวทีแล้วนะเวทีถ้ำเสือนะครับ ในถ้ำเสือมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เวทีกองไฟนี่นะโอ้โหมีวงอะไรบ้างนะครับ ไล่ไปเลย Slot Machine เนี่ยมี Slot Machine นะครับ วงสครับเนี่ยเดี๋ยวเดินแป๊บนึง โอ้มีโลโซด้วยนะครับค็อกเทลมีอะไรครบหมดเลยโอ้โห นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ เขามีตารางให้ดูเลยครับสองวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะนี่ เวทีเสือเต้นนี่นะครับอ่านี่นี่พา เราพาเด็กๆมาเล่นกันตรงนี้นะฮะเนี่ย สิบหกโอ้ไม่มีชื่อวงเลยอ่ะมันต้องมีวงนี่บอล เบบี้ร็อก ฮะมีวงฟลูวงน้อยวงพูน้อยวงพูนี่มีครบเลยนะพาราดอกก็มานะครับพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้มีเวทีเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวเราโผล่มาทางนี้บ้างนะครับนี่ดูดูดูรวมๆนะครับนี่ นะครับโอ้โหอันนี้เป็นแค่หนึ่งเวทีนะครับ อันนั้นก็อีกหนึ่งเวทีตรงนู้นเนาะ นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเวทีเมื่อกี้เพิ่งเด็ดเล่นเด็กๆเล่นกันเมื่อกี้เพิ่งเสร็จเลยนะครับ นี่เวทีเล่นเปล่านะ โอ้โห นะครับบันเทิงอ่ะวันนี้บันเทิง ใครเข้ามาก็จะเป็นแบบมี wristband อย่างนี้นะครับอ่านะครับ แล้วส่วนส่วนถ้าเป็นทีมงาน นี่อย่างผมมานี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น artist นะครับนี่อ่า อ่ะไปครับเดี๋ยวเรา ดูที่มีอะไรกันตรงไหนบ้างนะครับก็มีกองไฟกองไฟ กองฟอนกองฟาง ใครจะนั่งกินอะไรก็นั่งมากินตรงนี้นะครับ แล้วก็มีของขายเยอะอยู่นะครับ อ่าดูบรรยากาศ มีอีกเวทีหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเวทีกองไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า เขาก็จะพกอันนี้กันมากันนะครับพก เก้าอี้กันมา อ่า อ่ะ นะครับ นู่นโอ้โหมีหลายเวทีเลยเดี๋ยวผมไปดูหางของกินก่อนนะว่ามีอะไรบ้างมีฟู้ดทรัคมีอะไรบ้างนะครับอยู่มุมโน้นนะ เออโอ้ย เข้าท่าเข้าท่า นะครับมีสองวันครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ